ยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอ
ก็มึงยังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้าพอมึงเล่นยามึงเลยไม่น็อกดาวน์เล่นสมุนไพรแล้วก็เล่นกัญชาแต่พอมันดูดไอมันก็ดีดขึ้นมาโอ้ยมึงเอาชีวิตเข้าไปผูกพันมึงจับเด็กน้อยเป็นตัวประกันดูดแต่มาแล้วเดินทั้งวันไม่หลับไม่นอน
น โย โย ยังไม่ได้นอน
เอ
มึงก็ยังไม่นอน กูติดมามึงว่าไม่ดี
ใช่
ติดกัญชามึงว่าไม่ดี
ใช่
ที่มึงติดหีกูยังไม่ว่ามึงเลย
ใช่
ยังไม่ได้นอน